สรุปข่าวรอบสัปดาห์กับ Techeasy Weekly ครับผม
เย้รายการใหม่ของทางอาตี๋รีวิวนะครับที่จะมาสรุปข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไอทีในรอบสัปดาห์นะครับนะ
ครับผม หลังจากที่แสนซับมานะครับก็ขยันออกรายการเหลือเกินนะครับบรรยากาศในการเล่านะครับก็จะสบายๆนะครับอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ฟังสรุปทั้งสัปดาห์เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในฝั่งของโลกไอทีบ้างนะครับผม
<laughs> ใช่ ครับ
วันนี้เนี่ยอยู่กับนะครับทีมงานอีกคนนึงนะครับชื่อหมวยปัดนะครับผมแนะนำถ้าใค้รที่เคยเห็นไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ใน
เย
EP ของ Q&A นะ
Q&A
ใช่ผมมา
Q&A
ค่ะ
แป๊บๆถามว่าตอนนั้นมีทีมงานกี่คนอะไรเงี้ยจะผมมาแป๊บๆนะ
ใช่ส่วนใหญ่ทำอะไรบ้างครับ
ตัดต่อค่ะ
จะเป็นตัดต่อนะครับผมตอนนี้โดนลากมานะครับลากมา
ใช่
ครับ
<laughs>
ลากมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังครับว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมจะมีในเรื่องของข่าว
อืม ครับ
Apple ค่อนข้างเยอะมากหลังจาก
ใช
อื่
ที่ไม่ได้รับอัปเดตมาแบบประมาณเกือบเดือนนะ
ม
เรื่องของ iPhone 12 ใช่ไหม
จากคราวที่แล้วนะ ใช่ iPhone 12 เนี่ยคือ iPhone 12 เนี่ยข่าวเงียบไปประมาณ1เดือนเสร็จปุ๊บก็กลับมาสักประมาณรัวๆเลยหลังจากนั้น
ค่ะ
เออ
รัวๆจริงๆนะอันนี้ก็ตัดไปหลายหลายคลิปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่อาตี๋รีวิวทำก็จะมีข่าวร้ายเนาะตอนแรกข่าวร้ายก่อนแล้วก็คาดว่าจะเป็นข่าวดี
ข่าวร้าย ข่าวดีให้ชื่นใจนิดนึง
ให้ชื่นใจนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็เป็นมหาฝันร้ายเลยนะครับเป็นฝันร้ายเลย
<laughs> โอ้ฉันร้องกรี๊ดเลย
ก็คือว่าตอนแรกจะไม่เขาเรียกว่าไม่
ไม่แถมหูฟัง
หูฟังแล้วก็อาจจะแถม fast charge แบบ 20 วัตต์มา
มาชาร์จแบบ 20 วัตต์
อืม
แล้วก็อาจจะไม่แถมทั้งคู่เลย
ไม่แถมอะไรเลยในกล่องเลยนะครับ
อาจจะไม่แถมทั้งล่าสุดของข่าวของ Apple ของ iPhone 12 เนี่ย
ครับนั่นก็คือ
คือ
iPhone 12 อาจจะมีการเปิดตัวล่าช้าไปอีกเดือน 2 เดือนเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยทุกทีปกติในแต่ละปีนะครับ Apple จะเปิดตัวพวกตระกูล iPhone เนี้ยในช่วงเดือนกันยาใช่ไหมอันนี้ก็จะโดนเรื่องของโควิดทำให้ถอยออกไปเยอะเลยซึ่งเขาก็มีข่าวออกมาจากทาง Broadcom นะครับนั่นคือบริษัทที่ทำชิปไร้สายให้กับทาง Apple นั่นเองเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ย Apple เขาจะต้องสั่งชิปจากบริษัทเราละ เพื่อเตรียมมาไปผลิตแต่ตอนนี้บอกว่ายังไม่มีออเดอร์มาจาก Apple เลย
นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Nikkei ด้วย confirm และแน่นอนว่าจะล่าช้าแน่นอนจะไม่เหมือนทุกปีที่ออกกันยาแล้วขายกันยาเลย
ครับ
นะครับผมปกติจะเปิดต้นกันยาแล้วขายกลางกันยา
กลางกันยาใช่ไหมหรือว่าตุลาครับ
ใช่ ทุกทีอ่ะจะเปิดต้นกันยาแล้วก็ pre-order แล้วก็จะขายกลางกันยา
แต่ประเทศไทยอ่ะประเทศไทยมัน
อ๋อไม่ใช่อันนี้ในประเทศไทยนี่คนละ
18 อ๋อ
ส่วนกันอันนั้นคือที่อเมริกาไงอย่างแรกเขาโฟกัสที่อเมริกาก่อน
โอเค
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมคือขนาดอเมริกายัง
อืม
delay เนี่ยคิดว่าประเทศไทยนี่ จะเข้าไทยเมื่อไหร่
อืม โอ้ปกติเนี่ยเข้าไทยเมื่อไหร่คะตุลา
ตุกลางตุลาตอนนั้นเราทำคลิปกันอยู่
กลางตุลา
อืม
ตอนไปซื้อเครื่องที่ไทย
ใช่ปกติจะประมาณกลางตุลาหรือปลายปลายตุลา
ใช่
นะครับผม
เลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งเอ้ย พฤศจิกา
พฤศจิกา
ธันวาเลยไหมหรือจะโดดไปต้นปีหน้าเลย
เขาบอกว่าไม่ไปเปิดตัวต้นปีแน่นอนยังไงเพราะว่า
เขาจะพยายาม
Apple เนี่ยพยายามเร่งมาให้แบบทันในปีนี้ให้ได้คือทุกภาคส่วนของในทีมเนี้ยขนขบวนมาทำโปรเจกต์ iPhone 12 ให้สำเร็จให้ได้
เร่งเลย
เร่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมรายได้หลักของ
เฮ้ย
Apple คือขาย iPhone เกิน 50% มาจาก iPhone เพราะฉะนั้นถ้าเขาออกมาช้าเนี่ยแปลว่าบริษัทนี้เนี่ยจะทำกำไรได้ลดลง
อืม
สิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้ iPhone เข็นออกมาให้ได้ภายในปีนี้เพราะอะไรถึงต้องทำ
อืม
iPhone ให้ได้ภายในปีนี้
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าช่วงปลายปีเป็นช่วงที่จับจ่ายใช้สอยของคนทั้งแทบจะทั้งโลก
อืมใช่
เนาะ มีช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่คนจะซื้อของส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อของขวัญให้ตัวเองของขวัญให้เพื่อนของขวัญให้ญาติของขวัญให้ลูกหลาน
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย iPhone ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกๆที่คนนึกถึง
อืม
อุ้ย
นะครับ
ถ้าพี่ตี๋โอบอกว่าเขาเร่งผลิตใช่ไหม
อืม อืม
แล้วอย่างนี้มันจะมีปัญหาเรื่องกับแบบว่าในล็อตแรกอย่างนี้หรือเปล่ามันจะแบบมีฝุ่นมีอะไรเยอะเพราะว่าปกติพวกของล็อตแรกขนาดไม่เร่งนะทุกทีก็ยังแบบเจอฝุ่นในกล้องเอยมีตรงนั้นถลอกเอยอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็น่าจะต้องพิจารณากันเยอะเนาะต้องเช็คกันเยอะๆเลย
อืม อืม จริงๆนั่นก็เร่งแล้วล่ะ
อันนี้ก็เร่งกันนะ
<laughs> รอบนี้อาจจะเร่งกว่าเดิม <laughs> รอบนี้อาจจะเร่งกว่าเดิมนะครับผม
<laughs> อันนี้ต้องเช็คนะถ้าใครจะซื้อแบบ ถ้าเปิดมาช่วงกันยากลางกันยาจริงๆได้วางขายกลางกันยาจริงๆอ่ะก็ต้องเช็คกันอีกทีว่าเครื่องที่เราได้มันมีตำหนิอะไรตรงไหนต้องเช็คกันดีๆนะครับเพราะเขาเร่งผลิตกันมากเลย
อืม โอเคครับผมก็อันนี้ก็เป็นข่าวของ iPhone นะครับเดี๋ยวมาดูข่าวต่อไปดีกว่านะครับข่าวต่อไปในรอบสัปดาห์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม
ตอนนี้นะคะก็มีการเปิดตัวของMi TV นะคะชื่อว่า Master Series นะคะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างคะตี๋ ice
ก็โดยตัว <laughs> Mi TV ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นทีวีที่ออกแบบมาเพื่อคอเล่นเกมคอนโซลโดยเฉพาะเพราะเขาบอกว่ามีอัตรา refresh rate เนี่ยถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะจะเอาไว้แบบเล่นเกมคอนโซลได้แบบคนที่เล่นเกมมันต้องการแบบการลื่นไหลของภาพเป็นสัดส่วนใหญ่
ใช
ใช่
120 เฮิร์ตซ์ก็เริ่มมาตั้งแต่จอคอมลามไปในจอมือถือ
่
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นมาจอทีวีใหญ่ๆก็มาละ
อือฮึก็มีขนาดหน้าจออยู่ที่
65 นิ้วครับเริ่มเทิม
สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ครับ
มันเป็น OLED ด้วย
โอ้ยดำสนิท
มันแบบว่า65 นิ้ว
โอ้โห
ซึ่ง 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยเป็นสเปคที่แบบอุดมคติ
ใช่
คือสำหรับในเกมเมอร์แล้วเนี่ยถ้าเกมเมอร์ 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมมันก็จะมีดีดไปถึง240มีเหมือนกัน
ครับ 114 240อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเคแต่ว่าไอ้พวกราคาหน้าจอเกมเมอร์ทั้งหลายอ่ะขนาดประมาณ 25 ถึง 30 นิ้วอะไรเงี้ย20 กว่านิ้ว30 นิ้วเนี่ยราคาทะลุ 3-4 หมื่นเลยนะ
โอ้แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่คะคุณเดี๋ยว
อืม
ตัวนี้เนี่ยประเด็นคือตัวนี้มันทำออกมาได้ไงอ่ะคือลักษณะของหมี่เนาะคนก็รู้จักอยู่แล้วว่าแบบว่า Xiaomi เนี่ยเรียกว่า Xiaomi นะครับ Xiaomi เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าคุ้มค่าในราคาที่เป็นมิตรสุดๆ
อืม อืม
120 เฮิร์ตซ์ OLED ขนาดหน้าจออยู่ที่ 65 นิ้วราคาอยู่ที่
ครับ
60,000 บาทโอ้โห
อื
เอาเป็นว่าแค่ซื้อทีวีเนี่ยที่บ้านใช้
ม
OLED เหมือนกัน 65 นิ้วเหมือนกัน
อ่าฮะ อัน
ค่ะ
ราคาตัวนั้นน่ะก็100,000แล้วซื้อมาตอนโปรนะ
ตัวนั้นเท่าไหร่ โอ้โห
นี่ขนาดโปรนะคะเนี่ย
100,000 ขนาดซื้อมาตอนโปรนะแสนกว่าบาท คืออันนี้แบบอะไรเนี่ย OLED ไม่พอ 65 นิ้วไม่พอ 120 เฮิร์ตซ์ไม่พอ เหลือ 60,000 บาท
และอันนั้นความละเอียดเท่าไหร่ครับ
มันก็คือ 4K ไง
4K ใช่ไหม
4K อันนี้กี่ K
อันนี้ก็ความละเอียด 4K
อ๋อ
ในราคา 60,000 และจอ
โอเค
65 นิ้ว
อ่า
และตรงนี้เขาบอกมีเรื่องของ response time
อ่า
มันคือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจมันคือแบบว่าอัตราการตอบโต้ระหว่างตัวอุปกรณ์ที่เราเสียบเข้าไปกับตัวทีวีถ้าเป็นทีวีปกติมันจะห่างกันเยอะมากเลยสมมติเราเล่นเกมเราขยับฟึบไปแล้วทีวีกำลังขยับ
อืม อืม
อ
อ๋
ื
อะไร
ม
ออืมอืมอืม
แบบเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่าการเล่นเกมมันกระตุกกระตุก
อ่าอ่าอ่ามันช้ากว่า
อันนี้จะ มันช้ากว่า
มืออืม
มือจริงๆอันนี้จะทำให้ค่าตรงนี้น้อยมากๆเลยนะครับมันจะรู้สึกว่าเหมือนมันติดมือมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนมีปัญหากับเกี่ยวกับจอมอนิเตอร์ ความแตกต่างของจอมอนิเตอร์กับทีวีเนี่ยก็คือตรงนี้แหละ
อืม ตรงนี้แหละ
อันนี้มันเหมือนกับเป็นจอมอนิเตอร์ของคอมก็ได้นะ
ของคอมก็ได้
เออปกติถ้ามันตอบสนองได้รวดเร็วขนาดนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นจอคอมได้เลยนะซึ่งเป็นจอคอมที่มันเริ่มมากอะไรเงี้ย
ใช่ จอคอมที่มันเริ่มแล้วยังสามารถดูทีวีได้
เออ เออดูทีวีได้เล่นเกมก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับโอ้ครบมากเลย
เอ อ ใช่ครับ
มีฟีเจอร์อะไรมากกว่านี้อีกไหมเนี่ย
มีครับ
อืม
พวก
รองรับการแสดงผล
HDR
อ่า
นะครับมี Dolby Vision HDR 10 Plus อะไรแบบนี้นะครับมาครบแล้วก็เรื่องของระบบเสียงสามารถเป็นระบบเสียงแบบ Dolby Atmos แบบ 5 Channel ให้เราแบบ
Dolby Atmos ด้วย
เล่นเกมแล้วเสพภาพแล้วเสพเสียงได้ทุกทิศทุกทาง
ครับ ซื้อครับซื้อซื้อซื้อ วางขายเมื่อไหร่ครับ
ตัวนี้เนี่ยวางขายในจีนแล้วค่ะแต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ
อืม อ่าโอเคก็
ซึ่งในจีนอยู่ราคาที่ 12,099 หยวนถ้าตีเป็นไทยก็
อ่า
ก็ดี
ประมาณ 58,000
อ่
อืม
แต่ถ้าเข้าไทยมันจริงๆก็อาจจะบวกภาษีนิดหน่อยก็ตีเป็น
า
60,000 นั่นแหละเนาะ
อืมก็ต้องเจอภาษี
อืม
ซื้อไหมครับ
ไป ซื้อครับ ถ้ามีตังค์ก็จะซื้อครับแต่พอดีไม่ค่อยมีตังค์ครับ
<laughs>
รีบรีบดูกันหน่อยดูคลิปกันเยอะๆแล้วกันนะ
นะครับ
<laughs> โอเค
ก็น่าสนใจมากเลยค่ะหวังว่าจะได้มาติดที่ออฟฟิศเลย
โอ้โห
เนี่ยมีคนเรียกร้องแล้วนะ
อ่า
มีข่าวต่อไปอีกไหมคะ
จริงๆมีนะครับผมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับวงการไอทีเหมือนกัน
อือหือ
นั่นก็คือของ Facebook
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาคนพูดถึง Facebook ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ไม่ได้ชมนะครับ
ครับ
แต่เป็นพูดในเรื่องของแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะคว่ำบาตร Facebook
อ้าว
อืม
คือคว่ำบาตรไม่ลงโฆษณารวมตัวกัน งดลงโฆษณาใน Facebook
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมีสาเหตุอยู่แบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาพูดถึงว่า มีแต่ข้อความที่แบบสร้างความเกลียดชังต่างๆใน Facebook เยอะ
อืม
เคยเห็นไหมเวลาเราเข้า Facebook เสร็จปุ๊บก็จะมีแบบคนแบบว่าตำหนิกันมีคนคือไม่ใช่ในไทยนะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ในไทยนะอันนี้มันเป็นทั่วโลกคือในฝั่งของอเมริกาเขาก็มีเหมือนกัน
อืม
คนก็จะแบบมาดราม่ามาแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือน hate speech อ่ะเขาเรียกว่า hate speech
อืม
อือหือ
ก็จะด่ากันด่าทอกันดราม่ากันเป็นกันในแบบทุกที่นะครับผมไม่ใช่
อืม
อืม
คนไทยไม่ได้แค่ชอบดราม่าที่เดียวคนทั้งโลกชอบดราม่า
ทุกประเทศทุกประเทศ
ทั่วโลกเลย
วงเล็บใน
อืม
อ่าฮะ
Facebook ซึ่งตรงนี้เนี่ย แบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็รับรู้ได้ถึงตรงนี้เขาก็รวมตัวกันนะครับผมว่าจะไม่ลงโฆษณากับ Facebook เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า Facebook อ่ะไม่ยอมแก้ปัญหาตรงนี้
อื
อืม
ม
ปล่อยให้คนแบบว่าพูดสร้างความเกลียดชังกันเองเสร็จปุ๊บ Facebook ก็ไม่ทำอะไรปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อไปแล้วก็ปล่อยให้คนแชร์ hate speech อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยนะครับผมการที่เรายิง ad ไปก็เหมือนเป็นการว่าสนับสนุนให้เกิด hate speech ใน Facebook ใช่ไหม
อื
เนี่ย get ไหม get ไหม
ม
อืม
ซึ่งแบรนด์ต่างๆรวมกันเนี่ยเป็นมูลค่ากว่า400กว่าแบรนด์อะ
โอ
โอ้โห
รวมกันห้ลายแบรนด์มากๆและรวมจำนวนเงินไปเนี่ยก็หลายพันล้านดอลลาร์เลยนะ
หัวหายเลยนะ
หายไปหุ้น
หายไปเลย
Facebook อะตกเลยนะ
โอ้โห
ซึ่งเหมือนจริงๆจุดตั้งต้นมาเหมือนแบบว่า Facebook เพิกเฉยต่อ hate speech ของ ถ้าจะไม่เหมือนโดนัลด์ทรัมป์คอมเมนต์หรืออะไรสักอย่างมาแล้วปล่อยให้แบบว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพจริงๆก็เป็นของเขาก็มันก็ถูกของเขาเป็นสิทธิเสรีภาพที่คนจะสามารถโพสต์อะไรก็ได้แต่มันนะมันก็หลายมุมมองหลายความคิดเนาะ
เออ
อืม
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่
อืมอืม
คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook เนี่ยจะต้องเตรียมออกมาเคลียร์เรื่องนี้
อ๋ออันนี้คือยังอยู่ตรงกลางอยู่ยังไม่จบใช่ไหมครับตรงเนี้ย
ยังไม่จบคลุกคลุ่นมาละเป็นเรื่องที่เริ่มดำเนินการมาละ
อ่า
ว่ามีปัญหาขึ้น โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวไอทีกันสนุกสนุกนะครับผมบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้อยู่ในชุดใหม่ด้วยนะ
ใช่
<laughs> อยู่ในชุดแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีทีมงานเพิ่มขึ้นมาเนาะ
ครับ
อาจจะพูดบ้างนะครับ
มือใหม่มือใหม่เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆใช
มือใหม่เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆก็จะสนุกสนานนะครับผม
่
ฝากด้วยฝากน้องปัดไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมวยปัดนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs>
โอเควันนี้เรามาสรุปกันประมาณนี้สำหรับรอบสัปดาห์นี้เดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้กับ
ครับ
Techeasy Weekly นะเฮ้ยต้องแบบว่ามีเสียงด้วยดิกับ Techeasy Weekly นะครับผมป่ะขยันมีรายการใหม่เหลือเกินนะครับ
อ่ะ weekly ใช่ โอ้โห
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับ Techeasy Weekly อาตี๋รีวิวนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ